คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเหตุสลดใจจริงๆนะคะเมื่อหนูน้อยอายุเพียงแค่สองขวบแปดเดือนเท่านั้นถูกฝูงต่อหัวเสือเนี่ยรุมต่อยจนเสียชีวิตเลยค่ะถึงแม้ว่าพ่อจะเข้าไปช่วยแล้วแต่ก็ไม่ทันจริงๆ
อ่า มันต้องกำจัดออกนะครับ ตอนนี้เดินไฟเริ่มลงแล้ว ลดเลยลดเลยอ่าเอาเลยลดเลย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็สวมชุดป้องกันเข้าไปเผารังต่อหัวเสือขนาดใหญ่นะคะในโรงสีร้างซึ่งเป็นจุดที่มีรังต่อขนาดใหญ่ห้อยอยู่ค่ะเหตุสลดใจเนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านหันเก่านะคะอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาหลังจากที่มีเด็กชายอายุเพียงแค่สองขวบแปดเดือน
ต้องกำจัดนะครับ
ไถจักรยานเล่นอยู่กับเพื่อนๆแล้วก็ถูกต่อต่อยจนน้องหมดสติน้องเนี่ยถูกต่อยประมาณหกสิบตัวนะคะรุมต่อยโอ้โหล้มลงกับพื้นส่วนเพื่อนอีกสองคนวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางเด็กโตที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบไปเรียกพ่อของน้องให้เข้ามาช่วยพ่อของน้องก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยนะคะไปกอดลูกที่หมดสติเอาไว้แน่นเลยทีเดียวปกป้องป้องกันไม่ให้ลูกเนี่ยถูกต่อเนี่ยลุมต่อยอีกค่ะพ่อเองก็ถูกต่อต่อยเหมือนกันก่อนที่จะอุ้มลูกแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลที่สุดแล้วนะคะลูกชายก็เสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนคนเป็นพ่อบาดเจ็บหนักค่ะหลังจากที่ถูกต่อรุมต่อยที่ตอนเข้าไปช่วยเหลือน้องค่ะ
ตอนตอนที่ข้าม
เด็กข้ามไปสามคน
สามคนโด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 นทั้งสามไหม
ครับ โดนทั้งสามแต่พอโดนสองคนตัวใหญ่เนาะ
ครับ
ออกมาแล้วก็ไปเรียกพ่อพ่อเด็กตัวเล็กนี่
อ๋อแสดงว่าน้องเขานอน แล้วตัวต่อลุมใช่ไหมครับ
ครับพ่อเด็กตัวเล็กก็รีบมาอุ้มเอาไปพ่อเด็กก็โดนไปสิบตัว
อ๋อตอนนั้นใช่ไหมครับครับ
คุณผู้ชมคะน้องเสียชีวิตจากพิษต่อต่อยอย่างรุนแรงก็ทำให้หัวใจล้มเหลวไตวายเฉียบพลันค่ะท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวที่ต้องมาสูญเสียลูกชายอย่างกระทันหันโดยญาติก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดประชานิมิตรนะคะในอำเภอบัวใหญ่แล้วก็จะมีพิธีฌาปนกิจในวันนี้เวลาบ่ายโมงค่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับเด็กเล็กและก็ผู้ใหญ่จะต้องดูแลบุตรหลานอย่าให้คลาดสายตานะคะอย่าปล่อยให้เด็กไปเล่นข้างนอกเพราะว่าอันตรายจริงๆนะคะเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันจะมีต่อมีผึ้งอะไรหรือเปล่านะสุดท้ายแล้วเด็กเองก็ไม่รู้ไปแหย่รังต่อ
เออ ครับ
ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ถือว่าเสี่ยงจริงๆค่ะ
โอ้ อันตรายจริงนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ